สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับ มาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบบ่ายประจำวันนี้นะครับ ว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้างนะครับ ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่ากระบวนการเทคโอเวอร์จะคืบหน้าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ และเป็นที่เชื่อกันดีว่าทางด้านชีคยัตซิมจะประสบความสำเร็จในการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในที่สุดนะครับ อันนี้ก็ตามรายงานจากเดวิดฮอยเยอร์นะครับผู้สื่อข่าวของบูมเบิร์กนะครับที่ได้ออกมารายงานนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่เคนนะครับที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่แมนยูจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกในค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายนเวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยนะครับ ซึ่งแฮร์รี่เคนได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เกมนี้ไม่ง่ายนะ ผมรู้ว่าแมนยูนั้นมีปัญหามากมายหลายอย่าง แต่บางครั้งทีมแบบนี้ก็น่ากลัวนะ เพราะพวกเขานั้นจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ยู ซี แอล นั้นมันพิเศษเสมอ ผมจะลงเล่นรายการนี้ครั้งแรกกับบาเยิร์นมิวนิก ผมหวังว่าจะมีเกมที่แสนพิเศษกับบาเยิร์นมิวนิกในนัดแรก อันนี้คือเป็นแฮร์รี่เคนกล่าวนะครับที่จะพบกับแมนยูนะฮะ เราลองมาเช็คสถิติล่าสุดนะครับ ระหว่างแมนยูกับบาเยิร์นพบกัน ห้า นัดหลังสุด พบว่า แมนยูเนี่ยไม่เคยชนะบาเยิร์นมิวนิกเลยนะครับ ห้า นัดหลังสุดนะครับ คือในปี สองพันสิบ นะครับ แมนยูแพ้ให้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้ให้ สามสอง นะครับ ทั้งเยือนทั้งเหย้านะ ต่อมาปี สองพันสิบสี่ นะครับ แมนยูก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็แพ้ให้ด้วย สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบแปด นะครับ แมนยูก็แพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับ นับว่าเป็นสกอร์ที่ไม่น่าแฮปปี้นะสำหรับเราสาวกปีศาจแดงนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะผลลัพธ์ออกมานะครับ แต่อย่างไรก็ต้องเชียร์กันต่อไปนะ ดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าคนใกล้ชิดสโมสรเชื่อว่าปัญหาไม่ใช่ eriktenhak เทนฮากนั้นพยายามแก้ปัญหาที่ไม่ใช่ด้านกีฬา อาทิเช่นการบาดเจ็บและก็กระบวนการขาย ซึ่งก่อให้เกิดความท้าทายในการปฏิบัติงานในแต่ละวัน และความไม่แน่นอนของการเทคโอเวอร์ สิ่งนี้ก็ยิ่งเพิ่มความยากในการปฏิบัติงานต่อ eriktenhak อีกด้วยซึ่งในตอนนี้เทนฮากมีความเชื่อว่าสโมสรแมนยูนั้นจะอยู่เบื้องหลังและก็ช่วยเขาผลักดัน เพื่อให้สโมสรนั้นได้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีปัญหาอื่นๆอีกมากมายตามมาก็ตามนะครับ และยังไม่พอนะครับทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยก็ได้กล่าวทิ้งท้ายด้วยว่า ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมเนี่ยจาดอน sancho อาจจะได้ออกจากทีมก็เป็นไปได้ และทางสโมสรนั้นก็อาจจะมอบสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวให้กับฟากุนโด เปเลสตีก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่าสี่นักเตะของแมนยูทะเลาะกันเองในห้องแต่งตัวหลังแพ้ไบรตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่ง bruno เฟอร์นันเดสกัปตันทีมแมนยูประจันหน้ากับสกอตแม็กโทมิเน่และก็มีวาทกรรมที่รุนแรงมากๆเกือบที่จะวางมวยกันนะครับส่วนอีกสองคนอย่างลิซโด martinez แล้วก็วิกเตอร์ลีเลิฟก็หัวเสียใส่กันหลังเกมรับแมนยูนั้นหลุดฟอร์มออกไปไกลนะครับอันนี้ทุกคนต้องฟังหูไว้หูนะครับว่าเป็นความจริงหรือไม่นะครับแต่เมื่อข่าวนี้กระจายออกไปใช่ไหมครับทางสำนักข่าวเดลิเมลเนี่ยก็ไม่ได้รอช้านะครับทางสำนักงานข่าวเดลิเมลก็ได้โทรไปหาสโมสรแมนยูเพื่อสอบถามความเป็นจริงว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับว่าสี่นักเตะมันทะเลาะกันที่มันจะตีกันเนี่ยมันจริงหรือไม่นะครับซึ่งทางด้านสโมสรแมนยูนั้นก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงและนักเตะนั้นก็ยังรักกันดีเหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับอันนี้ก็ต้องให้ทุกคนนั้นใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของสื่อสเปนนะครับที่ออกมารายงานว่าดาบิด เดเคอาอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับสโมสรเรอัลเบติสนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับที่ในระหว่างที่เป๊ป กัวร์ดิโอล่าให้สัมภาษณ์ก่อนเกม ยู ซี แอล เกี่ยวกับการรักษาตำแหน่งแชมป์เอาไว้ซึ่งก็ได้มีนักข่าวคนหนึ่งนะครับที่ไปถามเป๊ป กัวร์ดิโอล่านอกเหนือจากการรักษาตำแหน่งแชมป์เอาไว้นะครับซึ่งนักข่าวคนนี้ไปถามว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคุณคิดอย่างไรกับเขาตอนนี้นะครับซึ่งเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยก็หันมาแล้วก็ตอบแบบ มีอมยิ้มหัวหัวเราะแห้งอ่ะขำแห้งนะครับหัวเราะเบาๆนะครับ ซึ่งเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับก็ได้ตอบว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังคงเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งนะแม้ว่าฤดูกาลนี้พวกเขาจะออกสตาร์ทได้ไม่ดีนักก็ตามพวกเขาไม่ได้ออกสตาร์ทอย่างที่คาดหวังไว้เหมือนอย่างเชลซีแต่พวกเขานั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ช้าก็เร็วพวกเขาก็จะจับจังหวะได้และจะสามารถกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือเป๊ป กัวร์ดิโอล่ากล่าวนะครับเออยังว่ายังว่านะครับขนาดเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยแกก็ยังหัวเราะแล้วก็ยิ้มเบาๆนะแสดงว่าหลายคนเนี่ยก็จะรู้อยู่ว่าปัญหาของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันมากๆเลยนะตอนนี้นะครับเป็นคอนเทนต์ได้เลยแหละ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของอารันนิกสันนะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะปล่อยยืมตัวโจฮิลกิลกองหน้าดาวรุ่งจากอะคาเดมี่แมนยูในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เพื่อเก็บประสบการณ์ให้มากขึ้นและนำประสบการณ์นั้นมาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้านะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกือบคว้าตัวชาบี้ชิมงมาร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายแล้วคนที่คว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทัพได้ก็คือสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงที่ใช้เงื่อนไขสัญญาซื้อตัวกลับมาร่วมทีมนั่นเองนะครับ
ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ